เราก็จะมาให้อาหารปลาดุกกันนะครับผม น่าเลี้ยงนะครับผม หากเพื่อนๆไม่มีบ่อผมว่าน่า น่าเลี้ยงเหมือนกันนะครับผม ปลานิลปลาดุก แค่มีบ่อปูนนะครับผม สองเมตรคูณสองเมตร เราก็จะได้มีปลาไว้กินเลยนะครับผม มีหลายบ่ออยู่นะครับผม โอ้โห น้ำกระชูด เป็นปลาดุกทุกบ่อเลยนะครับผมเนี่ย น้ำกระชูด เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อปลากระพงมาปล่อยบ่อนี้กันนะครับผม ปลากระพงจะปล่อยบ่อใหญ่นะครับผม ติดต่อทางประมงไปเลยนะครับผม ไซส์สี่นิ้ว ราคาก็จะได้วันนี้นะ จะดูราคาได้แพงไม่แพงนะครับผม โอ้โห น้องกินเยอะมากฮะ น้ำนี่สี เข้มมากฮะ ใกล้ถึงเวลาเปลี่ยนได้แล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มี ไม่มีทุนเยอะผมว่าก็สร้างบ่อไม่ต้องใหญ่นะ สองเมตรคูณสองเมตรไว้หลังบ้านเลี้ยงไว้กินเองก็ได้นะ ด้านหลังก็มีเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านหลัง ทำง่ายๆนะครับผม ตามวิถีชีวิตคนบ้านๆ นี่ดูวิวก่อนนะครับผม นี่ วิวสวยมาก กินกันอย่างกับซอมบี้เลยนะครับผม ให้วันละสองรอบนะครับผม เช้ากับเย็นนะ โอ้โห น้ำกระชุดนะครับผม ยืนใกล้ๆนี่เปียกเลยนะผมบอกว่าเปียกเลย บรรยากาศน้ำน่าโดดมากเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อปลากระพงมาปล่อยบ่อนี้กันนะครับผม ต้องเช็คราคาก่อนนะครับยังไง สนใจนะครับ อนาคตจะทำเป็นฟิชชิ่งนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาปลามาปล่อยกันนะครับผม ติดตามนะครับผมวันนี้ว่าจะได้ยังไงนะครับผมว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ไปติดต่อกรมประมงมาเลยนะครับผม ปลากระพงสี่นิ้วอยู่ที่ปริมาณ ตัวหนึ่งสามสี่บาทนะครับผม วันนี้จะไปดูกันว่าได้ราคาเท่าไหร่นะ เอาไปทำตามกันได้นะครับ วิธี เลี้ยงปลาดุกนะครับผมในบ่อปูน แต่เพื่อนๆไม่ไม่จำเป็นต้อง บ่อใหญ่นะครับผม สองเมตรคูณสองเมตรก็ได้เลยครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ